เบิ่งกันนะ โอ้ มาเด้อมาเด้อ
แต่ไปบัวพะแนง โอ้ยมาเกือบเพียงแค่
พอหลดโอ้ยจะเป็นหมาของเฮาอีหยังสะดอก แล้วต้องโดนพุ่น กันลูกออกมาเบิ่งใหม่เอ้าที่แรกว่ามันเห่าแมว
หมูเขาก็ออกลูกนี่เลยนี่
อยู่นี่นั่น
เออ
เอา
จึงว่าบ่ทันได้แล้วหลวง
คนละบ่มีเบอร์จังว่ามีแต่ของอันเมสเซนเจอร์พออช่วย
โอ้ ไปไปไป
พอช่วยเห็นโทรบอก
ไปไป
กูใส่แน่สะดอกคือว่าหมูกูใส่หั่นล่ะว่า
โอ้ ไปไป
ว่ามันไล่ไว้ย่านมันไปพุ่น
อืม ไปไปพอดีพวกตัวนอนอยู่นี่ปะติ
เออ
โอ้ยมันเถอะแม่นจักตกที่ไปเลยนี่
เออมันก็สิไปเรื่อยแล้ว มัดไว้ให้ซื่อๆเด้ดิ
จะโดนเติบหรอบ่
โอ้ย สิบ่จักนาทีสี่สิบโล
มันเขากัน เฮ็ดเอาหมูออกลูกอยู่อีกหม่องนึงหุ่นที่ล่ะ
เออ
บ่ได้ย่างมาทั้งพี่ อู้ นี่ล่ะเปิดคอกอันเนี้ยที่ย้ำมันบ่ล็อกข้างหลังนั่น
นี่ล็อกแล้วเนาะมื้อเช้า
โอ้ยบ่บ่คันล็อกนี่จ้างก็บ่ออก
ล็อก
เอาว่าอันพักค่อยพักไปจอดรถไว้ก็ทันละ
บ่แม่น มันดันออกบ่
โอ้ยคอกไผจังปังอยู่หมูออกลูกพอดีเลยนี่อยู่หันก็ได้
ให้ได้สิไป
ไปค่อยต่อไปนี่ล่ะ
อยากไปยากยุ่นแล้ว
เจ็บอยู่บ่นี่
บ่เจ็บหรอกแต่ว่า
บ่บ่
ไปไป
มันสิบ่เห็นของใจข้างไกลนะปัญหา
เออมันบ่ฮู้จักดอกมีแต่มัน
มันมืด มีแต่มันสิไปหนาเนี่ยกูใส่รัดไว้มันสิย่างไปหุ่นไปเรื่อย
เออ ค่อยค่อยดันไป
เอา
ยาใส่ขวดบ่ดีบ่
เนาะหนูก็ว่าสั่นล่ะเอา
ฮะ
มันบ่ฮอดนี่นี่
ขึ้นใส่กรงไหม
เสือก
โอ้ยกงกะกงกะห้างล้อก็บ่มีมัน
เสือกข้าวคล้องแล้วก็ผู้หนึงอยู่
ว่าอยู่ไปเอาเสือกคล้องเอา
พ่อมันก็ห้องด้วยเดี๋ยวเนาะห้องหมู
เอากงใส่ซาเล้งน่ะนะ ยกขึ้นใส่ซาเล้งน่ะ หามซอยกัน ได้อยู่บ่ มันสิไปเร็วกว่านี้อยู่เดะ
มันมาไปดอกกันนี่เห็นไหม
เออมันบ่ไปหมูนั่นซั่วสิย่างฮอดจักหน่อยมันก็เลี้ยวกลับคืนมาอีกหั่น
บ่เลี้ยวเขาบังคับมัน
ไปไปออกจากทางยางปัญหามัน
โยกนะ โยกโยกโยก
มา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 
วัดยางดีก็พักไป
พักไป
พักคนสิพักคน
เอาพักเอาหญ้ายังบ่รออยู่
ก็จังว่าหั่นล่ะ
ไปไป
ไปเด็ดว่าผักกฐินไปอยู่ใน ป่า
มันไปสิมีผักกฐินยามนี่
เอาเข้าเนี่ยเจาะเท
บ่ต้องแย่งดอกอันโทรศัพท์
อยู่เลาะ
คน
มันบ่
อยู่เลาะกกกล้วย
มีย้อนดอกซ้ำเลย
เข้าเนี่ยเตะเนี่ยเทคนไปเลยนี่
เออแล้ว หมาเห่าหยังมาเห่าอั่น เทิงเห่าเทิงถอยเทิงย้านนั่นหมาก็ได้
ไปไปไป
โยกยังยังยัง
ที่แรกว่าเห่าแมวเห่าแมวอิหยังมันคือสิถอยหลังซั่นดอกหมา
มันจากทางยางเลย
เออมันบ่เห็นหูเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟ เกี่ยวอยู่
เออ
มา
มันอยู่หมด
เอาเข้าแจ้ แจ้เข้าแจ้เอา
มันปิดขาดในมื้อเช้านี่ มันมันเปิดทางข้างหลัง
ไปย่างฮะ
ไปไป
หกโมงเช้าก็ฮอดดอก <laughs>
ก็มีห้ำบ่
นี่นี่นี่แนวมันไป
ว่ามันผิดบ่บักเกษตรนี่
บ่แล้วบ่ให้มันกินแล้วเนาะล่อมันซื่อ
บ่
เออ
ๆอ่า
มันบ่เห็นหงส์เว้ย
เออมันบ่เห็นหูล่ะมันเห็นหุงทางไปไหนอยู่นี่ ไปเท่านั้นหน่อย
ยัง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 ได้อยู่
ลูกไปไป ไปไป
โอ้ยบ่ฝันจักเทื่อผู้ใจ แม่นหมอนถึงหมอนโดดโอ้ย ตื่ แต่นำซุมหมาซุมนี่ล่ะมันเห่านั่นเห่านี่แน่
ไปพากันนอนบัดนี้
โอ้ย อันอีขาวฮ้นตัว เพราะว่าอยู่มันเป็นอิหยังซั่นดอก ปุลุพุ่นปุลุพี่ บ่คิดว่ามันสิพ้อหนู
ขอร้องอย่าเห่าอิหยังอีกเด้อบักหลาพ่อสินอนแล้วบัดนี้